มีหลายคนซะด้วย
ยายผมมีสองคน
มียายสองคนนะครับ
ยายมีเรื่องหอยยายมอยเรื่องหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายมอย
กัดหมาอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีแค่หมีกับหอยไปกัดหมาทำไมอ่ะ ยายผมมีสองคน
ยายผมมีสองคน
ยายมีเรื่องหอยยายมอยเรื่องหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายมอย
ยายมีมีหอย
เลี้ยงหอย
อะไร
เขามีอยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องเลี้ยงด้วยเลี้ยงหอย
ยายมีมาก่อนใช่ไหม
ยายมีมาก่อน
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยง ไม่ใช่แล้ว
ใช่ถูกเกือบมาละ
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยง
หมี
หมี
วันดีคืนดี
วันดีคืนดีหอยยายมีกัดหวียายมอย
ใจหายแวบเลย
รอดตัวไป
ระวังกัดผิดแล้วปากเปิดเลยคุณครับ
คุณครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ฟังความในใจของผม
ฟังความในใจของผม
สักนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่ง
อ่ะท่านพูดเองเลย
อ่ะ พูดเองเลย
พูดอะไรคะ
ไม่ใช่หมายถึงท่านพูดเองได้เลย
ไม่ใช่หมายถึงท่านเนี่ยพูดเองได้เลย
ท่านนะพูดเองแล้ว
ท่านเนี่ยพูดเองแล้ว
ไม่ต้องฟังกูแล้ว
ไม่ต้องฟังกูแล้ว
มึงก็พูด
มึงนะพูด
โอ้ยควาย
โอ้ยควายมึงนั่นแหละ
โง่ชิบหาย
โง่ชิบหาย
กูเตะซะเนี่ย
กูเตะซะเนี่ย
ไปเตะเขาทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย นี่สูตรไหนเนี่ย
สูตรไหนไม่ได้สูตรที่บอกว่าให้พูดเองไปถึงท่านพูดของท่านเองเลยไม่ต้องมาฟังผม
แล้วมึงไม่บอกกูแล้ว
ก็บอกไปแล้วไม่ฟังเองอ่ะ
เสียคนไหมเนี่ย
ไม่เสียหรอกท่านเอาชนะ
ผมขอโทษนะครับพอดีว่าเป็นการหยอกล้อเล่นนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พอดีว่าถ้าวาสนายังไม่มีใคร รับคุณอำนาจคนนี้ ไว้พิจารณาสักคนได้ไหม
แต่ว่าวาสนาน่ะเป็นคนใช้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วอีกอย่าง คุณอำนาจจะไม่รังเกียจวาสนาหรอคะ
ฉันไม่รังเกียจเธอหรอกนะ ฉันสงสารเธอมากกว่า ฉันไม่อยากให้เธอเนี่ยอยู่ในชีวิตที่ดีขึ้น ฉันสัญญาฉันจะดูแลเธอเอง
กินไหม แม่เขาให้กูมา
ฉันสัญญานะฉันจะดูแลเธอ
ถ้าอย่างนั้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวาสนาขอฝากชีวิตกับคุณนะคะ
ข้าสัญญา พี
เสียงปรบมือ่สักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม
เอารักมาฝากเป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึง สามวัย
ขอ ฝากหัวใจ เอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้า ที่เขา บูชา
พี่นำรักมาส่ง จากใจ ซื่อตรงคงคำมันใช่สัน วาจา
รักกว่าน้ำดินและฟ้า ชายทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนา ใคร เกิด
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ข่มใจตัดความเก้อเขิน
ฟังนะเจ้าเขารักน้องยาวเหลือเกินจะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึง ร่ำไป
พี่นำรักมาสู่ ใช่มายามโลเพราะมีผู้ข้างใคร ซ้ำไว้
เขา กล้อมมือดังเป็นไข้ ช่วยรับรักษาใจ ให้เขารอดตายเถิดนา
ข้าจะสัญญานะ ว่าข้าจะรักเจ้าแต่เพียงผู้เดียวตลอดชีวิตนี้ ไม่ผันแปรไปรักคนอื่นอย่างแน่นอน
จริงนะ จริงนะ
ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าล่ะ จะรักข้าเพียงคนเดียวหรือเปล่า
สัญญา แล้วก็สาบานด้วย ว่าจะรักแต่คุณอำนาจคนคนเดียวเบค่ะ
เจ้าพูดแล้วนะ